ทางทหารที่ยูเครนนะครับ แต่ก็พบนะครับว่าถูกคัดค้านโดยผู้แทนของรัสเซียและจีนครับ อย่างไรก็ตามนะครับเจ้าหน้าที่กลุ่ม G20 ก็เปิดเผยนะครับว่าอินเดียซึ่งเป็นเจ้าภาพการประชุมในครั้งนี้ ก็ได้มีการกดดันนะครับ บอกว่าให้ที่ประชุมนั้นหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าสงครามนะครับ ซึ่งอินเดียซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นประธานกลุ่ม G20 ในปัจจุบันนั้น ยังคงแสดงท่าทีเป็นกลางต่อสงครามนะครับ โดยก็มีการปฏิเสธที่จะกล่าวโทษรัสเซียในเรื่องของยูเครน นอกจากนี้นะครับยังมีความพยายามหาทางออกทางด้านการทูตและเพิ่มการซื้อน้ำมันของรัสเซียเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปมากกว่านี้อีกนะครับ ส่วนทางด้านของนายบรูโน่ เลอแมร์รัฐมนตรีการคลังของฝรั่งเศสก็กล่าวนะครับว่าไม่มีทางนะครับที่กลุ่มนั้นจะยกเลิกหรือว่าเปลี่ยนแปลงการระบุในแถลงการร่วมที่ตกลงกันเอาไว้ในการประชุมสุดยอด G20 ที่บาหลีประเทศอินโดนีเซีย เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะครับว่าสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยต่อต้านปฏิบัติการทางด้านการทหารในยูเครนอยู่รุนแรง แต่ก็ยอมรับนะครับว่ามีบางชาติครับที่อาจจะมีความเห็นที่ขัดแย้งแตกต่างกันออกไปนะครับ ส่วนทางด้านของนายคริสเตียนลินเนอร์รัฐมนตรีกระทรวงการคลังของเยอรมนีก็กล่าวเอาไว้นอกรอบการประชุม G20 นะครับว่าจะต้องไม่คล้อยตามคำวิจารณ์ของรัสเซียก่อนหน้านี้ จากข้อมูลก็พบนะครับว่าสำหรับกลุ่ม G20 ก็จะประกอบไปด้วย 19 ประเทศ แล้วก็สหภาพยุโรปหรือว่า EU นะครับ โดย 19 ประเทศนั้นนะครับได้แก่อาร์เจนตินา ออสเตรเลีย บราซิล แคนาดา จีน เยอรมนี ฝรั่งเศส อินเดีย อินโดนีเซีย อิตาลี ญี่ปุ่น เม็กซิโก รัสเซีย ซาอุดีอาระเบีย แอฟริกาใต้ เกาหลีใต้ ตุรกี สหราชอาณาจักร และก็สหรัฐครับ
ค่ะ